ครับพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆครับ วันนี้ก็มาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง ครับพานนุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับผม ก็วันนี้ก็นี่ครับ พามาตกปลาครับ มาลองดูก็ได้ครับได้ตัวหนึ่งครับผม ก็ไม่รู้จะไปไหนครับหยุดงาน ไม่ได้ไปทำงานฝนมันตก ฝนตกแรง ก็เลยไม่ได้ไปทำงานครับ ก็เลยออกมา หาหนังตกเบ็ด ตกปลาไปครับผม มาชมนกชมใหม่ชมน้ำ น้ำไหลแรงครับพี่น้อง น้ำมูล กำลัง เหมือนจะเริ่มแห้ง จะไหลแรง ครับเบ็ดเอามาแค่สองคันนี่แหละครับ ลองดูครับพี่น้องว่าจะมานไหม เพราะว่า น้ำมันถึงไหลแรงครับพี่น้อง ได้ไม่ได้เดี๋ยว มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็ตีไข่แตกไปเลยละครับ ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับผม ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ ปลาใหญ่กินพี่น้องคันเบ็ดเกือบตกน้ำครับ ไม่ทันครับ โอ้โห แม่เจ้า คันเบ็ดเกือบตกน้ำพี่น้องเอ้ย ไม่ทัน เบ็ดลาเลยครับ โอ้โห หมดเลย เสียดายครับพี่น้อง ไป ตีไม้ครับ <laughs> เบ็ดลาเลยพี่น้อง ตะกอเบี้ยวเลย เสียดายครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ กินจนคันเลื่อนเลย ไปพี่น้องตีไม้ครับ เอาไหมแกมือไหม ครับพี่น้อง ปลา แถวบ้านเรียกปลานกเขาครับถ้าเขียดภาคกลางก็เรียกเขาเรียก ปลาพรุมครับ เมื่อกี้ทายไม่ทันครับผม ไป ใส่สวยครับ ไป ลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มโอ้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  อีกหนึ่งแต้มครับ ปลากระมัง ใส่สวยๆเลยครับเท่าฝ่ามือ รอยติดมองครับ รอยติดมองครับ ไปพี่น้อง ตีต่อเลยครับ ครับพี่น้อง คันหนึงยังไม่ได้ลงน้ำเลยคันหนึงกินเมื่อกี้ เลยถ่ายไม่ทันครับ ก็ใส่ก็สวยอยู่ครับแต่ว่าหน่อยก็ตัวเมื่อกี้ กำลังปั่นเหยื่อคันนี้ครับ กำลังปั่นเหยื่อคันนี้ยังไม่ทันได้ตีเลยคันนี้กินก่อนครับผม โอ้ เวลาจะเข้าพร้อมๆกันครับพี่น้อง เดี๋ยวตีคันนี้ลงก่อนครับ เงียบแล้วครับพี่น้อง สงสัยจะได้กลับเข้าบ้านแล้วครับ นี่ครับ ที่บายแล้ว ปลาชะโดมันคืนกวนครับพี่น้อง ตอนนี้ปลาหน่อยมันก็เลยไม่อาจกินเบ็ด หายไปเลยครับเงียบ เชิงหิวเขาแล้วด้าครับ <laughs> จะได้กลับเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง ปลาก็ได้ พอสมควรแล้วครับพี่น้อง พอได้กับเขาเลยครับ 3 4 5 6 6ตัว ไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับจะได้เข้าบ้านครับ เงียบแล้วครับ มีกินแล้ว เกาะไอ้ละ โอ้เกาะกันมาแล้วพี่น้อง พันไม้แล้ว เข้าบ้านหากินเขาพี่น้องเลยอยู่เขาแล้ว เดี๋ยวปลาสะโดตีในปุ่ม ปลาหน่อยมันก็เริ่มมีขึ้นมากินครับ เพราะว่าปลาสะโดมันมากวน เราก็เลยต้องหนีครับ เพราะว่าอยู่ได้ก็มันก็ไม่ออกมากินนะครับ ชะโดมันกวนกันนี่ ไปเก็บของพี่น้อง ปลาปลาปลา ว่าไม่ได้ก็ได้อยู่เด้ครับพี่น้องหกตัว ใส่งามๆอยู่ โอ้โห หกตัว ไปพี่น้อง ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องครับผม ก็เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยววันหลังพาไปหาอยู่หากินยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับ สวัสดีครับกลับบ้านครับพี่น้อง